ลามมาศูนย์จากยูทู ลามมาศูนย์จากยูทู เปลี่ยน ภาษาอังกฤษสำเนียงอเมริกันตามหลักสากลของการใช้วิทยุที่ถูกต้อง ดังแว่วมาจากตู้ลำโพงขนาดเล็ก ซึ่งติดตั้งอยู่ข้างๆเครื่องวิทยุดักข่าวยี่ห้อเซนิต อันมีประสิทธิภาพสูงที่สุดในโลกในปัจจุบัน พนักงานวิทยุรูปร่างสูงเกิน6 ฟุต ตัดผมเกลียนติดหนังศีรษะ พลิกข้อมือซ้ายขึ้นมาชำเลืองดูนาฬิกาด้วยอาการเหนื่อยๆเหมือนกับจะเซ็งต่อหน้าที่อันจำเจที่ตัวเองปฏิบัติอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน เขาเผลอตัวหาออกมาดังๆจนกระทั่งพนักงานวิทยุที่นั่งเรียงรายอยู่ข้างๆพากันหันมามองหน้าเป็นแถว คนที่อยู่ใกล้สุดยื่นถ้วยกาแฟที่พร่องไปเกือบครึ่งถ้วยส่งมาให้ พร้อมกับกระซิบเบาๆว่า เหลืออีก45 นาทีจะเที่ยงคืน ถ้าหรือทนง่วงนอนไม่ไหวก็ล่อกาแฟนี้ก่อน อย่าเสือกสวาปามเข้าไปหมดเสียละไอ้เกลอ ยังไงยังไงเหลือติดก้นถ้วยไว้ให้อัวบ้าง ขอบใจจอน อัวเพลียลากไส้เลยวะ สงสัยจะ hangover ไปหน่อย ในขณะที่พูด พนักงานวิทยุท่าทางสลึมสลือก็ยกถ้วยกาแฟขึ้นดื่ม เพียงอึกแรกเขาก็ตาเหลือก และล่ำละลักออกมาด้วยความตกใจ เฮ้ย กาแฟอะไรของหรือวะจอนบาดคอยิ่งกว่าวอดก้าซะอีกนะโว้ย จอนหัวเราะออกกากเอื้อมมือไปรับถ้วยกาแฟพร้อมกับพูดว่า เป๊ปซี่ผสมกัญชาน้ำตบตูดด้วยกาแฟผสมเหล้ายีน อัวรับรองแดนคืนนี้หรือจะคึกยิ่งกว่าหมาดบยา แดนทำคอย่นพร้อมกับเอื้อมมือออกไปหยิบปากพูดหูฟังขึ้นมากดสวิตช์กล่าวคำพูดออกไปค่อนข้างดัง ยูทูจากรามสูร สัญญาณของคุณจางลงกว่าปกติ มีอะไรว่ามาเลย เงียบไปชั่วอึดใจก็มีเสียงตอบกลับมา และคราวนี้คลื่นสัญญาณยิ่งเบาลงไปอีก ลามมาศูนย์ไต้ฝุ่นลูซี่กำลังเคลื่อนที่เข้ามาแนวแม่น้ำโขง เกาะคาแจ้งให้ผมทราบแล้วว่าอีกครึ่งชั่วโมงฝนจะตกหนักผมจะบินหนีฝนขึ้นเหนือชั้นบินปกติ เลิกกันบลูเชียส ฝนถล่มเมืองอุดรแน่คืนนี้ แดนอุทานออกมาอย่างหัวเสียพร้อมกับยกโทรศัพท์แจ้งวิทยุไปยังศูนย์บังคับการซึ่งอยู่ห่างออกไปคนละตึกด้วยท่าทางรีบร้อน และหันกลับมา standby เครื่องวิทยุต่อไปอีกด้วยท่าทางที่กระฉับกระเฉงขึ้นกว่าเดิมจนสังเกตเห็นได้ชัด ท้องฟ้าเมืองอุดรถูกปกคลุมด้วยกลุ่มเมฆอย่างกระทันหัน ลมเริ่มพัดแรงจัดขึ้นทุกที ชั่วอึดใจทั้งพายุและฝนก็กระหน่ำลงมาอย่างไม่ปราณีปลาใส เสาไฟตามถนนหนทางล้มระเนระนาดไฟฟ้าเกิดช็อตดับไปทั่วเมือง มืด มันช่างมืดเป็นบ้าเป็นหลังอะไรเช่นนี้ ท้องฟ้าที่ฉ่ำไปด้วยพายุฝนกลืนสีดำเข้าไปจนไม่มีแม้แต่แสงดาว บรรยากาศมัวสัวและวังเวงอย่างบอกไม่ถูก ภายในค่ายรามสูรกลับสว่างไสวไปด้วยแสงไฟจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสวมเสื้อกันฝนปันโจพร้อมด้วยอาวุธเดินตรวจตราไปรอบๆอาณาบริเวณด้วยอาการระแวดระวัง บนชั้นที่3ของตึกศูนย์บังคับการที่สว่างไสวไปด้วยแสงฟลูออเรสเซนต์นั้น ถูกแบ่งออกเป็นห้องทำงานเรียงรายเป็นพืชไปหมด ทางเดินซึ่งเป็นเฉลียงยาวถูกปูพรมสีเทาอ่อนมองดูราบเรียบกลมกลืนกับสีสันของผนังตึกหมายเลขประจำห้องที่ทำด้วยพลาสติกสีขาว บางแห่งปรากฏแสงสีแดงสว่างโพลนพร้อมด้วยป้าย Emergency ซึ่งหมายความว่าฉุกเฉินกระพริบเป็นจังหวะมองดูสะดุดตา ชายร่างสูงแต่งชุดปฏิบัติการสีเทาอ่อนแบบติดกัน เอวจ้ำแขนสั้นที่บริเวณเหนือกระเป๋าเสื้อด้านซ้ายมีแผ่นป้ายชื่อที่ปักด้วยสีขาวเขียนไว้ว่านอร์แมน เดินทอดน่องช้าๆไปตามเฉลียง ศีรษะซึ่งหลานเกือบค่อนท้ายทอยสะท้อนแสงไฟเป็นมันแผลบ เขาชำเลืองตามองดูหมายเลขประจำห้อง และหยุดลงที่หน้าประตูห้องหมายเลข014เอื้อมมือไปจับลูกบิดประตูเหมือนกับจะชั่งใจอยู่ชั่วครู่หนึ่งแล้วเริ่มหมุนลูกบิดไปทางขวาตามฟันเฟืองตัวเลข จนกระทั่งเข็มลูกศรที่ชี้ไปอยู่หมายเลข9ต่อจากนั้นเขาก็หมุนลูกบิดย้อนกลับมาทางด้านซ้ายมืออีกครั้ง มีเสียงดังคลิกเมื่อเข็มลูกศรชี้ทับช่องหมายเลข7บานประตูเริ่มเลื่อนช้าๆเข้าไปในกรอบซึ่งออกแบบสร้างเป็นรางเอาไว้อย่างแนบเนียน เขาก้าวเท้าเข้าไปในห้องซึ่งพร้อมๆกับบานประตูได้เลื่อนกลับเข้ามาปิดแน่นสนิทเหมือนอย่างเดิม เจ้าหน้าที่ในห้องทำความเคารพกันพึบพับ ชายศีรษะหลานเจ้าของชื่อนอร์แมนเดินยิ้มเข้ามาหาเจ้าหน้าที่สูงอายุที่ยืนอยู่หน้าจอโทรทัศน์ขนาดใหญ่ พร้อมกับยื่นมือให้สัมผัส หัวหน้าเพิ่งมาถึงเหรอครับ ตั้งแต่ได้รับคำสั่งจากเพนตากอนว่าหัวหน้าจะย้ายมาอยู่ที่นี่พวกผมทุกคนก็รอ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมขอถือโอกาสเลี้ยงฉลองต้อนรับหัวหน้าเดี๋ยวนี้เลยครับ นอร์แมนยังไม่ทันจะเอ่ยอะไรออกมา เจ้าหน้าที่ทุกคนที่ปฏิบัติงานอยู่ในห้องพากันมาห้อมล้อมหัวหน้าคนใหม่กันสลอน ทุกคนมีแก้วเหล้าถืออยู่ในมือพร้อมเสร็จ นอร์แมนหันกลับไปมองเจ้าหน้าที่สูงอายุ และก็ดูเหมือนจะทายใจกันออกเขารีบยื่นแก้วเหล้าที่เตรียมเอาไว้ส่งให้กับเจ้านายคนใหม่ของเขาทันที คุณทำให้ผมแปลกใจอยู่เสมอล็อกกี้ สุขภาพของคุณเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม สงครามเวียดนามและลาวที่เพิ่งจะสงบลงไป คงจะทำให้คุณได้พักผ่อนเต็มที่ขึ้นละกะมัง โอเค ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนที่ต้อนรับผม นอร์แมนกล่าวตัดบทขึ้นมา หลังจากที่ดื่มกันเป็นพิธีได้เสร็จสิ้นลง เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าประจำโต๊ะโทรทัศน์วงจรปิดเรียบร้อยแล้วนอร์แมนก็หันไปมองที่จอโทรทัศน์ พร้อมพูดต่อไปอย่างเอาการเอางาน ผมเพิ่งบินมาถึงอุดรก่อนฝนตกเพียง5 นาที อยากจะเห็นข่ายงานก็เลยรีบมาที่นี่ก่อน ผมมีงานลับสุดยอดจากเพนตากอนหลายชิ้น ล็อกกี้ค่ายของเรามีหมาสงครามกี่ตัว ล็อกกี้มองไปที่จอโทรทัศน์ ซึ่งขณะนี้ปรากฏภาพเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจูงสุนัขสงครามตัวขนาดลูกหมาเดินฝ่าสายฝนอยู่ตามบริเวณรั้วลวดหนามด้วยอาการระแวดระวัง แสงไฟตามเสามุมรั้วถูกสายฝนบดบังจนมองดูเลือนลางเหมือนกับไฟที่ถูกพลางยามสงครามไม่มีผิด240 ตัวครับหัวหน้า จัดออกเป็น6ผลัด ในขณะที่พูด ล็อกกี้ก็ปรับสวิตช์ให้กล้องส่องโทรทัศน์แบบอินฟราเรด ส่องกลาดไปตามรั้วลวดหนามที่กั้นรอบเสาอากาศแบบกรงฉางของค่ายรามสูรเอาไว้โดยรอบ ภาพของการเคลื่อนไหวในสิ่งที่มีชีวิตในอาณาบริเวณรอบๆค่ายรามสูร จะถูกรีเลย์ขึ้นไปบนจอรับภาพโทรทัศน์ขนาดใหญ่ในห้อง control ของศูนย์บังคับการ แม้กระทั่งในความมืดสนิทที่สายตาธรรมดาไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ แสงอินฟราเรดซึ่งติดตั้งอยู่กับกล้องโทรทัศน์ก็สามารถที่จะรับภาพผู้แปลกปลอมที่บุกรุกเข้ามาได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด กลิ่นอันตรายจากห้อง control จะดังกังวานไปยังสวิตช์บอร์ดที่กองรักษาการ พร้อมกับแจ้งตำแหน่งของผู้บุกรุกทันที แม้กระทั่งบริเวณรอบๆค่ายรามสูรด้านนอก ไม่ว่าจะเป็นด้านที่ติดกับถนนหรือว่าด้านหลัง จะมีหน่วยลาดตระเวนติดอาวุธพร้อมออกเคลียร์พื้นที่อยู่ตลอดเวลาในรัศมีไม่น้อยกว่า1 กิโลเมตรจากตัวค่าย เฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธปืน minigun ที่ยิงแบบอัตโนมัตินาทีละเกือบ 6,000 นัด หรืออีกนัยหนึ่งที่ทหารจากสมรภูมิเวียดนามชอบเรียกมันว่า gunship บินลัดเลาะพร้อมกระทิ้งพลุส่องแสงสว่างไสวไปทั่วอาณาบริเวณ มันเป็นมาตรการระวังป้องกันค่ายรามสูรที่มีประสิทธิภาพยอดเยี่ยมที่สุด เท่าที่อเมริกันได้กระทำกันมาในสถานที่ราชการที่ปฏิบัติงานลับสุดยอดหลายต่อหลายแห่งที่อยู่ในเครือข่ายของ ซีไอเอ ในปัจจุบัน เจ้าหน้าที่ทุกคนที่ผ่านเข้าค่ายชั้นนอกจะต้องแสดงบัตรและถูกตรวจค้นร่างกายอย่างละเอียดถี่ถ้วน และเมื่อจะผ่านเข้าไปตามตัวตึกจะต้องตรวจสอบลายมือจากเครื่องคอมพิวเตอร์อีกชั้นหนึ่ง และรหัสลับจากลูกบิดประตูคือกำแพงด่านสุดท้ายที่จะพิสูจน์ว่า บุคคลดังกล่าวคือเจ้าหน้าที่อันแท้จริงหรือไม่ ถ้าหมุนรหัสผิด ลูกบิดประตูจะเกิดลัดวงจรกลายเป็นระเบิดเวลาทำลายร่างของผู้ที่เปิดเป็นผุยผงไปในชั่วพริบตาเลยทีเดียว ต่อให้มีมาตรการในการระมัดระวังเพียงไรก็ตามแต่ก็ยังมีจารชนจากผืนแผ่นดินใหญ่วางแผนเข้าไปถล่มเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ของค่ายรามสูรจนดับไปเกือบอาทิตย์เต็มๆ2 นาฬิกาของคืนวันเดียวกัน ความบ้าคลั่งของไต้ฝุ่นลูซี่เพิ่งจะเคลื่อนผ่านอุดรไปอย่างหมาดๆดวงดาวเริ่มปรากฏตัวออกมาทอแสงระยิบระยับพลั่งพรายเต็มท้องฟ้า เมฆฝนซึ่งหนาทึบสลายตัวลงจงมองดูโล่งไปหมดทั้งจักรวาล เสียงออดดังกังวานตรงผนังทางด้านซ้ายมือของจอโทรทัศน์ที่เรียงรายอยู่บนแผงเบื้องหน้า ทุกคนที่นั่งปฏิบัติหน้าที่อยู่ต่างหันไปมองอย่างกระนัดกันเอาไว้ ช่องเล็กๆตรงผนังตึกนั้นเปิดโผล่ออกมาเต็มแรงพร้อมๆกับมีแผ่นเทปคาสเซ็ตกลิ้งหลุดลงมาวางบนชั้นซึ่งวางรับเอาไว้อย่างพอเหมาะพอเจาะ ชั่วพริบตา ผนังตึกซึ่งกลายเป็นช่องส่งของก็ปิดตัวเองราบสนิทกับผนังจนมองไม่เห็นรอยพิรุธใดๆทั้งสิ้นนอกจากตัวอักษรภาษาอังกฤษเขียนเอาไว้ลาดิโอเท่านั้น นอร์แมนลุกขึ้นไปหยิบเทปคาสเซ็ต แล้วเดินกลับมาที่โต๊ะจัดแจงประกอบตลับเทปเข้าไปในเครื่องวิทยุกระเป๋าหิ้วเปิดวอลลุ่มเร่งความดังสัญญาณเกือบสุดตัว ชั่วอึดใจภาษาอังกฤษก็ดังแว่วกังวานออกมาจากลำโพงซึ่งต่อพ่วงออกมาจากเครื่องวิทยุเครื่องนั้น ความถี่ 49.75 รับข่าวนี้ได้ในเวลา 1:33 น.จากชั้นความสูง 40,000 ฟิตเหนือนครเวียงจันทร์ ภาษาอังกฤษจากเทปเงียบหายไปชั่วอึดใจ ต่อมาก็ปรากฏภาษาเวียดนามอ่านเป็นตัวเลขล้วนๆกลุ่มละ5ตัวดังติดต่อกันเกือบ5นาทีเต็มๆจึงหยุด เจ้าหน้าที่รหัสซึ่งนั่งอยู่ใกล้ๆจัดแจงถอดรหัสอยู่ชั่วครู่หนึ่งก็เงยหน้าขึ้นมาพูดกับนอร์แมนด้วยน้ำเสียงที่แสดงออกถึงอาการเสียใจ ผมถอดรหัสไม่ออกครับมันเป็นรหัส2ชั้นที่ไม่เคยเห็นมาก่อน นอร์แมนล้วงมือลงไปในกระเป๋าชุดเครื่องแบบ หยิบวัตถุเคลือบสีเขียวทึบๆออกมาวางบนฝ่ามือ ลักษณะของมันเหมือนกับเครื่องคำนวณเลขขนาดเล็กไม่มีผิด มีแป้นตัวเลขและแป้นตัวอักษรภาษาอังกฤษเรียงรายเป็นพืช เขาพลิกวัตถุประหลาดนั้นคว่ำหน้าลงจัดแจงกดปุ่มให้ฝาด้านหนึ่งเด้งออกมาแล้วบรรจุตลับเทปเข้าไป พลิกด้านหน้าขึ้นเปิดสวิตช์ให้เครื่องทำงานทันที ในขณะที่เครื่องทำงานนอร์แมนก็ดึงหูฟังขนาดจิ๋วออกจากตัวเครื่องเข้ามาเสียบช่องหู พร้อมกับกดแป้นตัวเลขตามรหัสวิทยุที่ดังออกมาจากตลับเทปท่ามกลางความแปลกใจของพนักงานถอดรหัสที่ยืนงงเป็นไก่ตาแตกอยู่ข้างๆนอร์แมนรีไวล์เทปกลับที่เดิม ปลดหูฟังออก ต่อจากนั้นก็กดสวิตช์ที่ติดอยู่ข้างๆวอลลุ่มประกายสีเขียวสุกใสพรั่งพรายขึ้นมาบนแผงหน้าปัด อักษรภาษาอังกฤษเรืองแสงวิ่งไล่ตามกันเหมือนกับจำลองแผ่น scoreboard ขนาดใหญ่เอามาไว้ในเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ฉบับกระเป๋าก็ไม่มีผิด ถึงหน่วยงานที่ 13โปรดรอรับห้องที่สิริโฮเทลในวันที่ 17 นี้ สั่งจองห้องหมายเลขตอง1เอาไว้ด้วยใช้พาสปอร์ตของฝรั่งเศส นายปีแอร์รหัสบอกพวกลอนดอนปารีส แผนงานอยู่ที่ห้อง มันเป็นข่าวที่พลั่งพรายขึ้นมาบนแผงหน้าปัด พนักงานดักข่าวที่ยืนอยู่ใกล้ๆอุทานออกมาค่อนข้างดัง เครื่องถอดรหัสไฟฟ้าโอ้โหหัวหน้า ผมนึกไม่ถึงเลยจริงๆถ้าไม่เห็นด้วยตาผมไม่เชื่อเป็นเด็ดขาดเทวดาเท่านั้นที่จะสร้างเครื่องชนิดนี้ได้ ไม่ใช่เทวดา นี่คือผลผลิตของ ซีไอเอ นักวิทยาศาสตร์ของหน่วยงานนี้เพิ่งจะสร้างขึ้นสำเร็จอย่างสดๆร้อนๆเพียง5เครื่อง 3เครื่องแรกอยู่ที่เกาหลีญี่ปุ่นรัสเซีย2เครื่องสุดท้ายอยู่ในจีนแดงและอุดรตามลำดับ มันยังไม่ได้ผลครบถ้วนตามเป้าหมายของเรา รหัสอาจผิดพลาด วันนี้เป็นวันที่15อีก2วันเราจะได้พิสูจน์กันเสียทีว่าไอ้เครื่องมือเทวดาอันนี้มันจะทำงานถูกต้องหรือผิดพลาดเพียงไร พอพูดจบ นอร์แมนก็หยิบมินิคอมพิวเตอร์ใส่กระเป๋าเดินออกไปจากห้องโทรทัศน์วงจรปิดด้วยท่าทางรีบร้อน จุดหมายปลายทางของเขาก็คือห้องทำงานส่วนตัวซึ่งอยู่บริเวณท้ายสุดของตัวตึกชั้นที่2ของตึกอินฟราเรดทีวีนั่นเอง 5:30 น.ห่างจากเวลาที่ดักข่าวได้4 ชั่วโมงเต็มๆนอร์แมนหรือชื่อจริงในทะเบียนประวัติของซีไอเอว่าเอ็ดการ์เบิร์ด อดีตเสนาธิการซีไอเอในสมรภูมิลาวนั่งรถจี๊ปเล็กเลี้ยวขับเข้าไปจอดที่หน้าตึกสีขาวซีดข้างสถานีวิทยุปวท.จังหวัดอุดรธานี อันเป็นแหล่งบัญชาการที่มีชื่อเรียกตามรหัสว่าบก.333 หลังจากถูกเจ้าหน้าที่สารวัตรทหารตรวจบัตรผ่านเรียบร้อยแล้วเขาก็ติดต่อโทรศัพท์ขอพบผู้บัญชาการบก.333 ทันที 5:45 น.นอร์แมนก็ถูกนำตัวเข้าไปประชุมในห้องเก็บเสียง เพียงก้าวแรกที่พาตัวเองเข้าไปเป็นส่วนประกอบของห้องเขาก็ต้องอุทานออกมาด้วยความดีใจ คุณทน คุณเองหรอกหรือที่เป็นผบ.อยู่ที่นี่ คราวแรกผมนึกว่าจะเป็นหัวหน้าเทพซะอีก ยินดีครับที่พบกับหัวหน้าอีกครั้ง ผมนึกไม่ถึงเลยจริงๆในขณะที่ยื่นมือออกไปสัมผัสนอร์แมนก็กล่าวทักทายกับหัวหน้าทนผบ.บก.333ด้วยความคุ้นเคยกันเป็นพิเศษ ทนคือชื่อรหัส ยศทางทหารที่แท้จริงเป็นนายพลตรีแห่งกองทัพไทย จากอดีตหัวหน้าผู้บริหารชั้นสูงของกองพันทหารรับจ้างในสมรภูมิลาว ทำให้เขาได้รับความไว้วางใจจากทางราชการให้มาปฏิบัติหน้าที่ที่บก.333 แทนเทพหรือพลโทวิทูลยะสวัสดิ์ซึ่งถูกเรียกตัวเข้ามาเป็นมันสมองในกลาโหมอย่างกระทันหัน การรบอย่างละเลงเลือดในลาวทำให้ทนและนอร์แมนสนิทสนมกันพอสมควร พอสงครามลาวสงบ นอร์แมนก็ถูกส่งไปปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์อพยพชาวยวนและลาวในสหรัฐอเมริกา ส่วนทนข้ามกลับมาที่อุดรเพื่อทำหน้าที่ประสานงานกับสหรัฐที่ตั้งฐานทัพอยู่ในประเทศไทยต่อไป ความสนิทสนมและความผูกพันในอดีตทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่น แผนการหักคอจารชนเวียดนามเหนือเจ้าของสมญานามฮอง ได้ถูกกำหนดขึ้นอย่างรัดกุม เจ้าหน้าที่ตอบโต้จารกรรมชั้นเซียนจากกรมประมวล และสลพ.ถูกเรียกตัวเข้ามาร่วมสมทบด่วน เพียงเวลาไม่กี่ชั่วโมงทุกสิ่งทุกอย่างก็เรียบร้อยนอร์แมนเล้นกายไปในตลาดเมืองอุดรอย่างเงียบๆไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเขากลายเป็นหมอสอนศาสนาผมเผ้าลุงลังขี่จักรยานตะเวนเผยแผ่ศาสนานิกายใหม่เอี่ยมอ่องไปตามแหล่งสลัมด้วยมาดผู้เคร่งครัดต่อผู้พระเป็นเจ้า พูดภาษาไทยอย่างกับน้ำไหลไฟดับจนบางคนคิดว่าไอ้หมอนี่อาจจะเป็นข้าวนอกนาที่อาการไข่ทิ้งเอาไว้ก่อนหนีกลับสหรัฐก็ได้ ไม่มีใครสักคนที่จะล่วงรู้ความลับว่าไอ้หมอเพชฌฆาตคนนี้เคยวางแผนถล่มชีวิตทหารเวียดนามเหนือราบเรียบเป็นหน้ากลองมาแล้วไม่ต่ำกว่า 20,000 คนขึ้นไป นักบุญคนบาป มือซ้ายถือคัมภีร์ ส่วนมือขวามักจะทิ้งอยู่แนบกายรอเวลาที่จะกระตุกทูตมฤตยูที่ซุกซ่อนอยู่ในชุดหมอศาสนาขึ้นมาคายพิษให้แก่มนุษย์ทุกผู้ทุกนามที่เป็นอันตรายต่อขบวนการ ซีไอเอ 6:30 น.ของเช้าวันที่ 17 เดือนธันวาคม บริเวณด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดหนองคายเงียบเชียบเป็นปกติ สถานการณ์ที่ตึงเครียดระหว่างลาวกับไทยณพรมแดนทำให้ประชาชนทั้งสองฝ่ายที่เคยไปมาหาสู่กันโดยไม่ต้องใช้ border pass ต้องยุติลงอย่างกระทันหัน และเมื่อประเทศลาวได้ออกคำสั่งห้ามประชาชนไทยลาวที่ไม่มีพาสปอร์ตข้ามฝั่งอย่างเด็ดขาด ทำให้ความชุลมุนวุ่นวายที่เคยมีอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันลดหายไปจนมองดูเหมือนกับท่าข้ามเมืองหนองคายกลายเป็นท่าล้างไปอย่างถนัดใจ สามหลอสองสามคนจับกลุ่มกันเล่นหมากฮอตพร้อมกับส่งเสียงเชียร์กันเอ็ดอึง ห่างออกไปทางด้านขวามือบริเวณทางขึ้นประตูด่านตรวจ ขอทานแต่งตัวลุงลังสะพายวัตถุทุกชนิดเท่าที่จะเก็บได้ตามท้องถนนอีลุงตุงนางไปหมด ไม่ว่าจะเป็นกาน้ำกระป๋องนม ขันพลาสติกแตกๆแถมสะพายมีดดาบพลาสติกอย่างทะมัดทะแมงนั่งพิงลูกกรงยิ้มกับท้องฟ้าอันสดใสด้วยมาดของจินตกวีที่ดื่มด่ำในความสุนทรีของธรรมชาติในยามเช้า และไม่ลืมที่จะวางขันอลูมิเนียมขนาดเล็กลงตรงเบื้องหน้า ป้ายภาษาไทยและภาษาอังกฤษที่แขวนเอาไว้ที่หน้าอกสะดุดตาแก่นักทัศนาจรทุกคนจนต้องหยุดมองและให้ทานด้วยความเต็มใจ โปรดทำทานแก่เหยื่อสงครามอินโดจีน ชายคนนี้วิปลาสเนื่องจากการสู้รบในสงครามอันบัดซบนั้น เงินในขันอลูมิเนียมยังคงว่างเปล่า ชายขอทานขยับไฟฉายขนาด8ท่อนสีมเคลอะบุบบูบี้ที่ถืออยู่ในมืออย่างทนุถนอม บางครั้งก็ยกปลายข้างหนึ่งขึ้นแนบหู และพูดกรอกลงไปในกระบอกไฟฉายค่อนข้างดัง ผู้พันครับถุงไหหินแตกแล้วครับเห็นทีจะอยู่ไม่ได้มันระดมยิงหนักเหลือเกิน เขาจะพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าพูดซ้ำซากจนประชาชนในตลาดเมืองหนองคายเห็นเป็นของธรรมดา บางทีเด็กๆก็จะเข้ามาลุมล้อมหยอกล้อชายขอทานดังกล่าวด้วยความคึกคะนองเขาก็จะกระตุกมีดดาบพลาสติกออกมากวัดแกว่งแล้วร้องลิเกด้วยน้ำเสียงที่หวานวิเวกจนลิเกอาชีพบางคนถึงกับอายไปเลยก็มี ไม่มีใครรู้ว่าหัวนอนปลายตีนของชายขอทานผู้นี้มาจากไหน จู่ๆพอสงครามลาวสงบก็มาปรากฏตัวที่เมืองหนองคาย และเดินตระเวนไปตลอดทั้งวันอย่างไม่มีจุดหมาย เก็บวัสดุทุกชนิดเท่าที่จะหาได้ผูกสะพายติดเป้สนามเก่าค่ำค่า ริมฝีปากเหยียดยิ้มกับท้องฟ้าด้วยท่าทางวิกลจริตเต็มตัว ที่พักประจำขอทานก็คือด่านตรวจคนเข้าเมือง เขาจะมานั่งรอการบริจาคจากนักทัศนาจรที่ข้ามไปมาระหว่างประเทศทั้งสองด้วยรายได้ที่น่าอิจฉาสำหรับคนว่างงานบางคน เจ้าหน้าที่เริ่มทยอยขึ้นมาทำงาน และในเวลาเดียวกันนั้นนักทัศนาจรทุกชาติทุกภาษาถือพาสปอร์ตสากลต่างหิ้วสิ่งของมาให้ศุลกากรตรวจสินค้าต้องห้ามกันเป็นจ้าละวัน เสียงแตรลมของเรือข้ามฟากมาจากฝั่งลาวที่วิ่งเข้ามาใกล้ทุกขณะทำให้ความชุลมุนวุ่นวายเพิ่มขึ้นอย่างช่วยเหลือไม่ได้ ท่าข้ามที่เซ็งแซ่และเงียบเหงาอยู่ตลอดเวลาถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาด้วยสภาพสำเนียงนานาชนิดที่เซ็งแซ่ จนไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เรือข้ามฟากติดธงชาติลาววิ่งแหวกสายน้ำที่ขุ่นคลักเข้ามาใกล้ฝั่งไทยทุกขณะ เสียงสามล้อรับจ้างที่ร้องตะโกนโวกเวกทำให้ขอทานที่นั่งหลับไหลอยู่ ค่อยๆตื่นขึ้นมาด้วยท่าทางเสื่องซึม เขาขยับตัวลุกขึ้นและเคลื่อนที่ออกมายืนยังจุดที่มองเห็นตัวเรือได้ถนัด พร้อมกับยกท่อนไฟฉายขึ้นส่องดูตัวเรือ ปากก็ตะโกนออกมาดังๆเรือข้าศึกอยู่กลางแม่น้ำโขงมีทหารประจำการอยู่3 คนฝรั่ง1ลาว2ประจำสถานีรบ ประชาชนและสามล้อที่ยืนอยู่ในละแวกดังกล่าวต่างพากันหัวเราะในความไม่เต็มเต็งของขอทานผู้น่าสงสารนั้น แต่พอเรือข้ามฟากเทียบท่าทุกคนก็เพ่งความสนใจลงไปยังพื้นที่เบื้องล่างจนหมดสิ้น และความสนใจจากชายวิกลจริตที่ออกลิงออกข้างอยู่หน้าด่านตรวจไปชั่วขณะ ชายฉกรรจ์3 คนหิ้วกระเป๋าเดินทางเดินไต่บันไดที่สูงลิบขึ้นมาบนด่านตรวจ สิ่งที่น่าสังเกต คนโดยสารสำหรับเรือข้ามฟากเที่ยวนี้มีเพียง3 คนเหมือนกับคำพูดของขอทานไม่มีผิด คนที่เดินนำหน้าสูงกว่า6 ฟุตขึ้นไป ผิวขาวหน้าตากระเดียดไปทางลูกผสมระหว่างฝรั่งเศสกับลาวหรือว่าเวียดนาม ส่วน2 คนที่เดินกระย่องกระแย่งขึ้นมา มองดูจากหน้าตาและท่าทางบอกยี่ห้อว่าเป็นลาว 100% เต็ม จบตอนที่1แล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับขอบคุณหลายๆครับ